สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์ค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เจอกันค่ะคลิปที่ 16 แล้วนะคะ เจอกันคลิปที่ 16 แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาขึ้นบทใหม่กันค่ะ เราเปิดหนังสือหน้าที่ 44 45 เลยนะคะ บทใหม่ก็คือบทที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 ค่ะ เราเปิดหนังสือนะคะหน้าที่ 46 เลยค่ะ คุณครูมีกิจกรรมให้ทำค่ะ ก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเรียนบทนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำไปทีละข้อเลยค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 เลยนะคะ 5,216 บวกกับ 38,378 วิธีทำนะคะ วิธีทำขีดเส้นใต้ 2 เส้นด้วยปากกาแดงนะคะ ใช้ไม้บรรทัดในการขีดนะคะ ตัวตั้งก็คือ 5,216 เวลาเขียนนะคะ ห้ามเขียนชิดกันและไม่ต้องใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ ถ้าเราทำการบวกหรือลบเสร็จแล้วเราค่อยใส่ ถ้าอีกอย่างนะคะ ถ้าหนูเขียนตัวหนังสือชิดกันเวลาบวกหนูจะบวกลำบากค่ะ บวกค่ะ หลักหน่วยของเราก็คือเลข 8 ตัวบวกนะคะ หลัก 10 เป็นเลข 7 ค่ะ หลักร้อยเลข 3 หลักพันเลข 8 หลักหมื่นยังเยื้องออกมาเลยค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดง 1 เส้นนะคะ ขีดตรงๆ ใช้ไม้บรรทัดนะคะครูไม่มีไม้บรรทัด ต่อไปค่ะ เราจะทำการบวกนะคะ6บวก8เป็นเท่าไหร่คะ6บวก8เป็น14ค่ะ ใส่4ทด1 1บวก7เป็น8และบวกตัวทด1เป็น9ค่ะ ต่อไปค่ะ2บวก3เป็นเท่าไหร่คะ เป็น5นะคะ ต่อไปค่ะหลักพันค่ะ5บวก8เป็นเท่าไหร่คะ5บวก8เป็น13ใส่3ทด1ค่ะ หลักหมื่นไม่มีตัวบวกใช่ไหมคะ เราก็บวกกับตัวทด1เป็น4ค่ะ3บวก1เป็น4และก็ขีดปากกาแดง2เส้นนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดให้เรียบร้อยนะคะ ตอบค่ะ ตอบจะต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะคำว่าตอบก็ใช้ปากกาแดงขีด2เส้นเหมือนเดิมค่ะ ตอบ หลักอะไรคะเนี่ย เวลาทำนะคะ เวลาไล่หน่วย หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น หลักหมื่นก็คือ ตอบก็คือ 43,594 ค่ะ เวลาใส่คอมมานะคะ หน่วย 10 ร้อย แล้วก็ใส่คอมมาค่ะ อันนี้เสร็จไปแล้ว 1 ข้อค่ะ เราไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ คือวิธีลบ ข้อที่ 2 67,034 ค่ะ ลบออก 9,765 ค่ะ วิธีทำเหมือนเดิมค่ะ วิธีทำก็ต้องขีดด้วยปากกาแดง 2 เส้นนะคะ ตัวตั้งของเราก็คือ 67,034 ค่ะ เวลาเขียนไม่ต้องใส่คอมมานะคะ แล้วก็เขียนอย่าชิดกันมาก เพราะว่าถ้าหนูเขียนชิดกันมันจะลบกันลำบาก แล้วก็เวลายืมมันก็จะโยงเส้นลำบากนะคะ นี่คือตัวตั้งของเราก็คือ 67,034 ตัวลบก็คือ 9,765 ค่ะ หลักหน่วยของเราก็คือเลข 5 ตัวลบหลักหน่วยคือเลข 5 หลัก 10 ก็คือเลข 6 หลักร้อยเลข 7 หลักพันเลข 9 แล้วก็ขีดเส้นใต้ 1 เส้น จับลบกันออกมาเลยค่ะ ถ้าจะลบกันได้นะคะ ตัวข้างบนหรือตัวตั้งจะต้องมากกว่าตัวข้างล่างหรือตัวลบนะคะ 4 ลบ 5 ไม่ได้ เพราะว่า 4 น้อยกว่า 5 4 มาขอยืม 3 3 โดนยืมไป 1 ก็จะเหลือ 2 4 ไปขอยืมเขาเราก็ต้องบวก 10 เข้าไปก็จะกลายเป็น 14 เพราะว่า 10 บวก 4 เป็น 14 นะคะ ก็จะกลายเป็น 14 ลบออก 5 ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ถ้าเราไม่คล่องนะคะ ก็เอา 5 ไว้ในใจค่ะ นับไปกี่นิ้วถึงจะได้ 14 นั่นก็คือ 9 นิ้ว ต่อไปค่ะ ไม่ใช่ 3 แล้วนะคะ แต่จะเป็น 2 2 ลบ 6 ไม่ได้ 2 มายืม 0 0 ไม่มีให้ยืม อย่าลืมว่าต้องติดลบไว้ 1 นะคะ เพราะว่าไม่มีให้ยืม 0 ก็เลยไปขอยืม 7 มาค่ะ 7 โดนยืมไป 1 ก็จะเหลือ 6 0 ตัวนี้เป็น 10 แต่ว่าติด 2 ไว้ 1 ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือ 9 ค่ะ เพราะว่าเอาไปใช้นี่ 2 แล้ว ก็จะกลายเป็น 2 ตัวนี้นะคะก็จะกลายเป็น 12 ค่ะ เพราะว่าเราไปขอยืมเขา ถ้าเราไปขอยืมเขา เราก็ต้องบวก 10 เข้าไปค่ะ ก็จะกลายเป็น 12 ลบออก 6 ค่ะ ลบกันได้แล้วนะคะ ถ้าเราไม่คล่องค่ะ เอา 6 ไว้ในใจค่ะ นับไปถึง 12 จะได้กี่นิ้ว ได้ 6 นิ้วค่ะ ต่อไป 9 ลบออก 7 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 ค่ะ 6 ลบ 9 ได้ไหมคะ ไม่ได้ 6 จะต้องมายืม 6 ค่ะในหลักหมื่น ตัวนี้โดนยืมไป 1 ก็จะเหลือ 5 ถ้าเราไปขอยืมเขาเราก็ต้องบวก 10 เข้าไปนั่นก็คือ 16 เอา 9 ไว้ในใจค่ะ นับไปถึง 16 จะได้กี่นิ้ว นั่นก็คือ 7 นิ้วนั่นเอง 5 ทำไงคะ ไม่มีตัวลบ ชักลงมาค่ะ พอเราได้ผลลัพธ์เสร็จแล้วนะคะ ให้เราขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ ด้วยปากกาแดงและไม้บรรทัดนะคะ คุณครูไม่มีไม้บรรทัดนะคะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ เรามาไล่หลักค่ะ โดยเริ่มจากขวามือแล้วนะคะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น หลักหมื่นก็คือ 57,269 ค่ะ ตอบก็ขีดปากกาแดงเป็น 2 บรรทัดนะคะ เวลาไล่หลักค่ะ หน่วย 10 ร้อย แล้วก็ใส่คอมมาค่ะ อันนี้เสร็จไปแล้วคือข้อที่ 2 ค่ะ เรามาดูข้อที่ 2 ใหญ่กันค่ะ ข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ ข้อที่ 1 เขามีช่องว่างมาให้เรา แล้วก็เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ บวก 20,000 20,000 เท่ากับ 90,000 เท่ากับ 90,000 ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะหาตรงนี้ช่องว่างตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเอาผลลัพธ์ตรงนี้มาเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบออก ตรงนี้ค่ะก็คือโจทย์ที่เขาให้เรามา 90,000 ตั้งค่ะ ถ้าเราจะหาผลลัพธ์ข้างหน้าเราก็ต้องเอา 90,000 ตั้งค่ะ ลบออก 20,000 ค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 0 ได้ 0 อันนี้คือการคิดในกระดาษทดหนูไม่ต้องขีดอย่างนี้หรือขีดปากกาแดงก็ได้นะคะ ตามความถนัดหนูเลยค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 2 ลบ 0 ได้ 0 9 ลบ 2 ได้เท่าไหร่คะ ถ้าเราไม่ถนัดเหมือนเดิมค่ะ เอา 2 ไว้ในใจนับไปถึง 9 ก็คือ 7 นั่นเอง ข้างหน้าค่ะ ที่เขาจะให้เราหาผลลัพธ์นะคะ ตอบก็คือ 70,000 นั่นเอง 70,000 ค่ะ 70,000 เสร็จแล้ว1ข้อค่ะ เรามาดูข้อที่2เลยค่ะ ข้อที่2นะคะ 90,900 ค่ะ ลบออกเท่าไหร่ นั่นคือช่องว่าง แล้วเท่ากับ 77,777 นั่นเอง วิธีทำในการคิดนะคะ ตัวตั้งของเรา 90,900 ค่ะ และก็ลบออกผลลัพธ์ นั่นก็คือคำตอบที่เราจะต้องหาค่ะ 90,900 ค่ะ ลบ 77,777 นะคะ ลบกันออกมาค่ะ 0 ลบ 7 ไม่ได้ค่ะ 0 จะต้องมายืม 0 ตัวนี้ 0 ตัวนี้ไม่มีให้ยืม ต้องติดลบ 0 ตัวข้างหลังไว้นะคะ คือ 1 จำไว้นะคะ แล้วก็มายืม 9 ค่ะ 9 โดนยืมเป็น 1 ก็จะเหลือ 8 นะคะ 0 ตัวนี้มีให้ยืมแล้ว 0 ตัวนี้ก็จะเป็น 10 พอเป็น 10 ใช่ไหมคะ 0 ข้างหลังก็จะเป็น 10 เหมือนกัน แต่อย่าลืมว่า 0 ตัวที่ 2 เราติดลบข้างหลังไว้ใช่ไหมคะ ติดลบไว้ 1 ก็จะเหลือ 9 ค่ะ ก็จะกลายเป็น หลักหน่วยของเรานะคะ ก็จะเป็น 10 ลบออก 7 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 ค่ะ 9 ลบออก 2 เหลือ 2 ค่ะ 8 ลบออก 7 เหลือ 1 ค่ะ 0 ลบ 7 ไม่ได้ 0 จะต้องมายืม 9 9 โดนยืมเป็น 1 ก็จะเหลือ 8 0 ตัวนี้ทำไงคะ ต้องบวก 10 เข้าไป 10 บวก 0 ก็จะเป็น 10 ค่ะ 10 ลบ 7 ก็จะเหลือ 3 8 ลบ 7 ก็จะเหลือ 1 ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบก็คือ 13,123 ค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะ 13,123 นะคะ หน่วย 10 ร้อย โอเค เราไปดูข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เขาจะให้เราหาผลลัพธ์ข้างหน้า แล้วก็ลบออก 44,444 จะเท่ากับ 48,488 สิ่งที่เราจะหาก็คือตัวข้างหน้าตรงนี้นะคะ วิธีทำนะคะก็คือเอาผลลัพธ์ค่ะ มาเป็นตัวตั้ง ผลลัพธ์ของเราก็คือ 48,488 ค่ะ แล้วก็บวกค่ะ บวกกับ 94,444 ค่ะ จะได้สิ่งที่เราจะต้องหานะคะ บวกกันลงมาเลยค่ะ8บวก4เป็น12ใส่2ทด1 8บวก4เป็น12เหมือนเดิมบวกตัวทด1เป็น13ใส่3ทด1 4บวก4เป็น8ค่ะบวกตัวทด1เป็น9ค่ะ8บวก4เป็น12ค่ะ ใส่2ทด1ใส่ตัวข้างหลังทดตัวข้างหน้านะคะ4บวก4เป็น8บวก1เป็น9ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้างหน้าของเราจะตอบ 92,932 ค่ะ 92,932 ค่ะ เวลาใส่คอมมาก็หน่วย10ร้อยไล่หน่วยนะคะแล้วก็ใส่คอมมาลงไป ข้อที่4ค่ะอะไรลบกันแล้วได้เท่ากับ 10,000 มีอะไรบ้างคะลบกันแล้วได้ 10,000 บ้าง ตัวอย่างของคุณครูค่ะ 40,000 ค่ะ 40,000 ลบออก 30,000 ค่ะ เท่ากับ 10,000 เพราะว่าถ้าเราใช้วิธีลบนะคะ ตัวตั้งนะคะตัวตั้งจะต้องมากกว่าตัวลบค่ะถึงจะลบกันได้ หนูจะเอา 50,000 ลบ 40,000 ก็ได้นะคะก็ได้ 10,000 เหมือนเดิมหรือจะเอา 90,000 ลบ 80,000 ก็ได้ค่ะข้อนี้คำตอบจะเป็นหลากหลายคำตอบนะคะ เรามาดูข้อที่3ใหญ่ค่ะข้อที่3ใหญ่นะคะ หาค่าประมาณของจำนวนที่กำหนดค่ะข้อที่1หาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ 436,382 ถ้าเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นหนูจำได้ไหมคะเราก็ต้องดูที่หลักอะไรคะหลักพันนั่นเองเราก็ต้องดูที่หลักพันนะคะ หลักพันของเราเป็นเลข6คุณครูเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าเป็น5 6 7 8 9นะคะให้เราบวกอีก1จำนวนในหลักหมื่นค่ะหลักหมื่นของเราเป็นเลข3ใช่ไหมคะ3บวกอีก1ก็จะเป็น4พอเราบวกกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนตั้งแต่หลักพันค่ะไปจนถึงหลักหน่วยเป็นเลข0ทั้งหมดเลยค่ะข้อนี้นะคะจะมีค่าประมาณอยู่ที่ 440,000 นั่นเองข้อที่2ค่ะค่าประมาณจำนวนเต็มแสนค่ะของ 3,562,872 นั่นเอง เราก็ต้องดูที่หลักหมื่นหลักหมื่นของเราเป็นเลข6 ถ้าหลักหมื่นของเราเป็นเลข 6 ใช่ไหมคะ เราก็ต้องบวกอีก 1จำนวนในหลักแสนค่ะ แล้วก็พอเราบวกกันเสร็จใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนตั้งแต่หลักหมื่นค่ะ ไปจนถึงหลักหน่วยเป็นเลข 0 ทั้งหมดเลยค่ะ หลักแสนของเราเป็นเลข 5 5 บวก 1 ก็จะเป็น 6 ข้อนี้จะมีค่าประมาณอยู่ที่3,600,000ค่ะ ต่อไปค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มล้าน เอาเต็มล้าน 49,783,196 ค่ะ ข้อนี้เราก็ต้องดูที่หลักแสน เพราะว่าถ้าเป็นคำว่าล้านหรือหลักล้าน 10 ล้านร้อยล้านพันล้านก็ช่าง เราก็ต้องดูที่ค่าประมาณหลักแสนค่ะ เราจะต้องดูที่หลักแสน หลักแสนของเราเป็นเลข 7 ใช่ไหมคะ เราก็ต้องบวกอีก 1จำนวนในหลักล้านค่ะ หลักล้านของเราเป็นเลข 9 9 บวก 1 ก็จะเป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่าประมาณข้อนี้ก็คือ 50 ล้านค่ะ ง่ายไหมคะ เรามาดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อนี้เราก็ต้องอ่านโจทย์แล้วก็ตีโจทย์ให้แตกนะคะ ว่าเป็นวิธีบวกหรือวิธีลบ หรือวิธีอะไร หรือเราจะหาประโยคสัญลักษณ์ตรงไหน โจทย์ถามโจทย์บอกอะไร เราต้องวิเคราะห์โจทย์ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ จักรยานยนต์ยี่ห้อ H ราคา 54,000 บาท จักรยานยี่ห้อ Y ราคามากกว่ายี่ห้อ H 12,000 บาท จักรยานยี่ห้อ Y ราคาเท่าใดคะ เท่าใดคะ จักรยานยี่ห้อ Y จะต้องมากกว่าจักรยานยี่ห้อ H อยู่แล้ว เราก็ต้องใช้วิธีบวกค่ะ ก็คือ เอา 54,000 บวกกับ 12,000 ค่ะ ก็จะได้ 66,000 บาทค่ะ นี่คือจักรยานของยี่ห้อ Y ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเมื่อรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็คือ 21,000 บาท แล้วจะขายในราคา 32,100 บาท ถ้าไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้จะราคาเท่าใด เราก็ต้องลบค่ะ เพราะว่าถ้าเราบวกราคามันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เขาถามว่าถ้าไม่ได้รวมภาษีมันจะราคาเท่าไหร่ เราก็ต้องลบกันออกมาค่ะ ตัวตั้งของเราก็ต้องเป็น 32,100 ค่ะ ลบออก 2,100 ค่ะ ก็จะเหลือ 30,000 บาทค่ะ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้เราด้วยนะคะ การบ้านค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 20 และ 21 นะคะ หนูก็ลองทำตามตัวอย่างที่คุณครูพาทำนะคะ แล้วคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ